อัตตหิ อัตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่สามเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ในห่วงช่วงวันเสาร์วันนี้ก็จะ นำพาพี่น้องมาชม ของดีของวิเศษเป็นวัตถุมงคลทิพย์ ของท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยนามท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หรือท่านพระราชพระราชวัชรธรรม โสพล พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าแห่งเมืองกาฬสินธุ์ ในห่วงชั่วโมงนี้ก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านก็จะลำลึกนึกถึงองค์ท่านได้ดีนะครับผม เพราะว่าด้วยจริยวัตรอันงดงามของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลานี้ เรียกว่าท่านมีจริยวัตรที่เรียบง่ายสมถะ แล้วก็เป็น ดำเนินรอยตามแบบฉบับของพระธุดงคกรรมฐาน สายพระป่านั่นเองนะครับผม ถึงแม้ว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลานี้ท่านจะ จบปริญญาธรรมถึงหกประโยค เปรียบเสมือน พระตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่เพราะว่าองค์หลวงปู่นั้น จะออกธุดงคกรรมฐาน ไปตามป่าเขาลำเนาไพรทุกทั่วสารทิศ ถึงข้ามไปทางภูเขาควายฝั่งลาวนู่นล่ะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้นเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ศาสตร์ พุทธมนต์ต่างๆองค์ท่านหลวงปู่นั้นเรียกว่าแตกฉานมา ทั้ง ทุกรูปแบบของพุทธเวทพุทธมนต์ของครูบาอาจารย์ยุคโบราณโบราณนะครับผม เมื่อธุดงควัตรเรียกว่าพอสมควรจึงได้กลับมายังฝั่งไทย ซึ่งทุกวันนี้องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่อายุวัฒนมงคลก็ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุวัฒนมงคลหลวงปู่ก็ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับผมใกล้จะ แปดสิบ แล้วนั่นเองยังเรียกว่าองค์ท่านนั้นเป็นร่มโพร่มไทรใหญ่ของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธ ทั้งเมืองกาฬสินธุ์ก็ดี พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งในประเทศและก็ถึงต่างแดนด้วยนั่นเอง โดยเป็นที่ล่ำลือกันว่าองค์หลวงปู่นั้นเป็นพระผู้ทรงอภิญญาจิต สามารถล่วงรู้อดีตอนาคต รู้กระทั่ง ภาษาของสัตว์ทั้งหลายได้ด้วยนั่นเอง เป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนักนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาจึงเป็น ที่นิยมแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหาครูลูกศิษย์ลูกหา ทั้งทางใกล้และทางไกลนะครับผมด้วยประสบการณ์และมีอภินิหาร รอบด้านครอบจักรวาลก็ว่าได้นะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์เหรียญรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ก็เช่นกันนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่เรียกว่า มีความสำคัญยิ่งนักเพราะว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น ท่านได้มอบให้เป็นที่ระลึกในงานกฐิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ที่วัดพระธาตุหมื่นหินเมืองกาฬสินธุ์นี้ ซึ่งองค์หลวงปู่นั้นได้พำนักอยู่ ก็ได้จัดงานกฐินในวันออกพรรษาขึ้นมา แล้วก็ได้ พุทธาภิเษกเหรียญรุ่นที่ระลึกงานมหากฐิน หกหก นี้ขึ้นมานะครับผม เป็น ลักษณะของเหรียญนั้นเป็นเหรียญรูปไข่ ยก ขอบสูงนะครับผม เหรียญรูปไข่ยกขอบสูงเราจะเห็นหูเหรียญนั้นมีความวิจิตรพิสดารสวยสดงดงาม ตั้งแต่หูเหรียญนี่แหละครับผม ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลา เต็มองค์ นั่งสมาธิเต็มองค์นิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมือนี่แหละครับผม ด้านล่างนั้นก็จะเป็นผ้ารองรับนะครับผม แล้วก็มีหมายเลขกำกับ แล้วก็นามขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยสดงดงามนะครับผม สุกปรังดุจทองคำนั่นเอง เพราะว่าสีทองนี้เป็นสีของคนรวยเป็นสีแห่งความหรูหรามั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์พูนสุข เป็นสีแห่งโภคทรัพย์โชคลาภร่ำรวยนั่นเอง ดังที่สำนวนไทยมาแต่เก่าก่อนได้กล่าวเอาไว้ว่า มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ แต่ถ้าขาดเงินขาดทองจุดจุดจุดละครับผม สำหรับด้านหลังเหรียญก็เช่นกันนะครับผมยกยกขอบสูง หูเหรียญไม่ได้เจาะนั่นหมายความว่าเรานั้นได้กำไรเนื้อเหรียญไปด้วยนั่นเองนะครับผม จะอุดมมงคลไปด้วยอักขระขอมที่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับผม ไม่ว่าจะเป็น นะโมพุทธายะ หรือบทพระคาถา พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้นะครับผมนะโมพุทธายะกุกูสันโธโกนาคมสมณโคดมแล้วก็องค์พระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง นะครับผม และก็หนุนธาตุทั้งสี่เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั้นต้องอาศัยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์มาแต่โบราณโบราณ ท่านจะเดินธาตุแล้วก็หนุนธาตุ ทั้งสี่นี้ ให้วัตถุมงคลทิพย์นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนั่นเอง ตรงกลางเป็นสถานพระธาตุหมื่นหิน ซึ่ง กำลัง เรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งทางใกล้และทางไกลนี่แหละครับผม ด้านล่างสุดนั้นจะเป็นอักษรไทย ที่ระลึกนะครับผม ในงานกฐิน วัดพระธาตุหมื่นหิน วัดพระธาตุหมื่นหิน เรียกว่า ทราบว่าเป็นการซื้อที่ดินขยายพื้นที่ขององค์พระธาตุหมื่นหินด้วยนั่นเองนะครับผม ด้านหลังเราจะเห็นกระไหลทอง ทองแดงกระไหลทอง สวยสดงดงามสุกปรังดุจทองคำนั่นเองนะครับผม เมื่อเราเปรียบเทียบไซส์ระหว่างขนาดของเหรียญที่ระลึกงานมหากฐินหกหก ของวัดพระธาตุหมื่นหินเมืองกาฬสินธุ์ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาจะเห็นได้ว่า เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญสิบบาทที่เราใช้ปัจจุบันนี้นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า ไซส์ของเหรียญนั้นอนุมาน ได้ประมาณนี้พอๆกันนะครับผม ก็เรียกว่าจะเกิดภาพพจน์เข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองเอาเหรียญรุ่นที่ระลึกกฐินหกหก ก็ขนาดประมาณเหรียญสิบบาทโดยประมาณนี่แหละครับผม กล่องที่บรรจุเหรียญรุ่นกฐินพิเศษนี้ จะเป็นกล่องพลาสติก สีชมพูนะครับผม ต้องขออภัยแสงสว่างอาจจะมากนิดหนึ่ง ลบเหลี่ยมลบมุมมุมทั้งสี่ด้านเรียบร้อยนั่นเอง ด้านมุมบนซ้ายและซ้ายมือและขวามือเรานั้น จะเป็นลวดลายไทยลงทองสวยสดงดงามตามแบบฉบับศิลปะวัฒนธรรมไทยนั่นเองนะครับผมถัดลงมานั้นจะเป็นหนังสือไทยลงทอง ที่ระลึก มหากฐิน ห หกหก เลขหกก็เป็นเลขไทยเอกลักษณ์ไทยเช่นกันนะครับผม ถัดลงมานั้นจะเป็นนาม จะเป็นนาม หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ถัดลงมานั้นเป็นนามของวัดวัดพระธาตุหมื่นหิน กาฬสินธุ์ล่ะครับผม หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน กาฬสินธุ์ เนื้อทองแดงชุบทองนะครับผม เรียบง่ายแล้วก็ มีความเข้าใจความหมายได้ยิ่งนักนั่นเอง ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน จะประดิษฐานรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาองค์ใหญ่นี่แหละครับผม เด่นเป็นสง่าเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจ ทุกทั่วสารทิศนั่นเองนะครับผม อยู่ดีมีแฮงก็กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้ปักหมุดมาอย่างวัดพระธาตุหมื่นหิน มาเติมตะเกียงบุญให้แก่ตัวเองนะครับผมเรียกว่าเติมตะเกียงน้ำมันชีวิตให้แก่ตนเอง ครอบครัวคนที่เรารักนี่แหละครับผม อย่างเมืองกาฬสินธุ์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนี่แหละครับผม เพราะว่าท่านผู้รู้ นักปราชญ์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ชีวิตของคนเราที่เกิดมา นี้ มาด้วยอำนาจของบุญ ของกรรมนั่นเองนะครับผม บุญกรรมเป็นผู้ตกแต่งให้ เรียกว่าแตกต่างกันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างวรรณะผิวพรรณ แล้วก็ฐานะต่างๆสติปัญญาต่างๆก็ล้วนแต่เป็นบุญกรรมนำแต่งมาในอดีตนั่นเองเพราะฉะนั้น ท่านจึงได้ ให้ข้อคิดสะกิดใจแก่พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งหลายว่า เราให้ทำปัจจุบันนี้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนี่แหละครับผม ให้แสวงหาบุญกุศลอำนาจของบุญนี้ ก็จะอำนวยช่วยเหลือให้ผู้ที่ ไม่ประมาทในชีวิตนั้นมีความร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เรียกว่า เหนื่อยน้อยที่สุดในชีวิตนี้นั่นเองนะครับผมถึงขนาดมีคำกล่าวจากนักปราชญ์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ทาน ทำให้รวย ศีล ทำให้สวย สมาธิภาวนาทำให้มีสติปัญญาดีนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น มหาทานในวัน กฐินนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญและมีอานุภาพยิ่งนักเพราะว่าเมื่อออกพรรษาแล้วจะมีโอกาสได้ทอดกฐินกันเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นเองไม่เหมือนผ้าป่านะครับผม ผ้าป่านี้จะสามารถทอดได้ ตลอดปี สิบสองเดือนแต่ว่าบุญมหากฐินนั้นมีเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นเองเป็นเวลาที่จำกัดนั่นเองจึงมีอานิสงส์แรงนั่นเองนะครับผม กล่องบรรจุ เป็นกล่องสีชมพูพลาสติกสีชมพูนี่แหละครับผม หวานแหวว ทำไมต้องชมพูเพราะว่าสีชมพูนี้ เป็นสีแห่งความรักความเมตตานั่นเอง เป็นสีแห่งความอ่อนโยนละมุนละไมนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นสีชมพูนี้จึงมีเป็นสีที่มีอานุภาพในทางด้าน เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ ละมุนละไมอ่อนโยนนั่นเองนะครับผม ที่ระลึก มหากฐิน หกหก หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน กาฬสินธุ์ เนื้อทองแดงกระไหลทองนี่แหละครับผมที่ฝากล่อง เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนนั่นเอง เป็นหนังสือไทยลงทอง สวยสดงดงามแล้วครับผม ลองเปิดผ้าม่านกั้งแอดเขยฝากล่องออกมา เราจะเห็นภายในนั้นเป็นกำมะหยี่ฟองน้ำสีแดงสดใส สีแดง เป็นสีของของผู้นำ สีแดง เป็นสีแห่งพลัง สีแดง เป็นสีแห่งโภคทรัพย์โชคลาภ เป็นสีนักสู้นั่นเอง ดังสำนวนไทยที่กล่าวเอาไว้ว่าจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน ถ้าเราฟังวันลอตเตอรี่ออก ตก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  สีแดงรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม เราลงกล้อง ชมความงามของเหรียญมหากฐินหกหก ไปพร้อมๆกันนะครับผม เริ่มจากด้านบนเหรียญอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าชมศิลปะความงาม ของการออกแบบเหรียญตั้งแต่ด้านบนนี่แหละครับผม เราจะเห็น ลวดลายต่างๆนี้งามยิ่งนักนะครับผม เป็นพุทธศิลป์ที่ สวยสดงดงามแล้วก็เรียบง่ายด้วยนั่นเอง หูเหรียญไม่ได้เจาะนะครับผม เราได้กำไรเนื้อเหรียญนั่นเอง เหรียญยกขอบสูงเป็นรูปไข่ ท่านจะสังเกตเห็นว่าที่พื้นเหรียญนั้นมีรัศมีพุ่งออกจากพระวรกาย เป็นรัศมีพุ่งออกจากองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนี่แหละครับผม สวยสดงดงามยิ่งนัก พื้นเป็นกระไหลทองสุกปรังนี่แหละครับผม เป็นความหมายเป็นพรอันประเสริฐจะได้มั่งมีสีสุข แก้วแหวนเงินทองได้ไหลมาเทมา มีหมายเลขกำกับอยู่ด้านล่างนะครับผม ถัดออกมานั้นจะเป็นนามท่านพระคุณหลวงปู่ พระมหาศิลาสิริจันโทนั่นเอง นั่งสมาธิ ตรงนะครับผม หลวงปู่นั่งสมาธิ ราบ หน้าตรงเต็มองค์นั่นเอง จีวรนี่พริ้วนะครับผม จัดเป็นกลีบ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  อย่างที่กราบเรียนเบื้องต้นนิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมือนี่แหละครับผม มีผ้าปูรองรับ ลวดลายสวยสดงดงามยิ่งนักนั่นเอง เหรียญมหามงคลนี้หลายท่านนั้นจะพากันเก็บ บูชาเพื่อตกถึงลูกถึงหลาน เป็นของฝากของขวัญของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือได้ด้วยนั่นเอง เพราะเป็นมงคลของสูงนั่นเองนะครับผม เพราะเป็นรูปเหมือนพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเอง กราบได้สนิทใจในปัจจุบันนี้แหละครับผม แววหน้าใบตาท่านนั้นเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เพราะองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาได้เคยกล่าวกับลูกศิษย์ เอาไว้ว่า องค์ท่านนั้นพอแล้วเต็มแล้ว ท่านจะสงเคราะห์ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานของท่านผู้ที่ยังพร่องอยู่นั่นเองนะครับผม ชมภาพรวมนะครับผม ด้านหลังเหรียญก็สวยสดงดงามแล้วครับผม จะสังเกตเห็นว่า ขอบ ตั้งขึ้นเป็นกำแพงนั่นเป็นลักษณะของเหรียญปั๊มนี่แหละครับผม เป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนั่นเอง เดินธาตุทั้งสี่ และมี พระคาถา พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ สวยสดงดงาม พระธาตุหมื่นหิน เป็นศิลปะ ที่สวยสดงดงามอย่างยิ่งนะครับผมประดิษฐานอยู่หลังเหรียญนี้เป็น มหามงคลด้วยนั่นเอง ที่ระลึกมหากฐิน วัดพระธาตุหมื่นหิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม เหรียญจะไม่บางมากจะไม่หนามากนั่นเอง กำลังงามนั่นเองนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบได้ญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอจงได้เมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ